ตามติดชีวิตเซเลบ
อุ๊ย
ฟรี ให้ถ่ายรูปทีไรนะบ่นทุกทีเลยขาขาดหัวขาด
เลย
ต้องถ่ายเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปวันนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่ไปออกเดทกับคนรักค่ะ แต่ว่าไม่ได้ออกเดทอย่างเดียวนะ มีการไปตามถ่ายงานให้พี่ต้องด้วย คือพี่ต้องอ่ะเขามีถ่ายงาน2งานติ๊ติ๊ก็เลยจะไปตามถ่ายงานให้เขานะคะ แล้วก็ไปดูเบื้องหลังการทำงานของพี่ต้องด้วย แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราไปดินเนอร์ทานข้าวกันไปตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตามติดชีวิตเซเลบ มางานอะไรคะ
Sneaker Party
งานที่เรามาวันนี้นะคะ ชื่อว่างาน Sneaker Party จัดโดย Crocs นะคะเขาก็จัดอยู่ที่ The Street ชั้น 5 ก็เนี่ยมันก็จะมีแบบแบรนด์แบบ sneaker ต่างๆ อะไรเงี้ย Reebok Nike Atmos G-Shock จิปาถาอะไรเงี้ยอยู่ในนี้เต็มเลย ก็วันนี้พี่ต้องก็ถือว่าได้มาร่วมงานนะคะ เพื่อมาลงถ่ายรูปลงภาพใน IG นั่นเอง
อุ๊ย
ฟรี
Act like you know how this goes.
อ่ะความท้ายยากของเขา ลอง ไปค่ะ
Fumble a bag, now I will not fumble a bag. Act like you know how this goes.
กูว่าต้องจ้างเป็นพรีเซนเตอร์แล้วแหละเนี่ย โอ้โห โอ้โห ตรงเวลา เหนื่อยไหมคะดาราท่านหนึ่ง
เหนื่อย หน้าอ้วนหรือเปล่า
ไม่อ้วนเมื่อกี้ถ่ายรูปให้แล้วกลัวหน้าอ้วนไปอีกอ่ะเดี๋ยวคลินิกต้องเข้าแล้วเนาะวันนี้เหมือนรับบทแบบเป็นผู้จัดการท่านหนึ่งก็คือมาดูแลพี่ต้องนะคะ ก็หัก 100% เข้าหนู ดู total look ของเขาวันนี้ ลูกค้า ให้ถ่ายรูปทีไรนะบ่นทุกทีเลยขาขาดหัวขาด
นี่ไงเนี่ย ขามันขาดเนี่ยเห็นไหม
รูปอื่นดีรูปอื่นมันก็ไม่ขาดโพสแล้วก็แท็กนะคะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ จบงาน วันนี้จบงานแล้วส่งงานเรียบร้อยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต้องมีงานหนึ่งก็เดี๋ยวตามติดไปอีก1 วันค่ะ ตามเขามาทำงาน ถึงแล้วเดี๋ยวติดต่อลูกค้าก่อน แล้วก็จะเริ่มถ่ายทำแล้วค่ะ เพราะว่าคนเยอะเดี๋ยวเรารีบถ่ายรีบไป เหมือนช็อป Nike ที่นี่นะคะจะเป็นเหมือนสาขาที่แบบค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็decorate เหมือนเกาหลีเลยที่ครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วที่ตีไปมาก็ตามไปดูข้างในกันเลยค่ะ เขาจะให้พี่อะ custom รองเท้าใช่ไหม
มาเลือกทำเป็นแบบเหมือนแบบโซนแบบรีวิวเลือกอะไรตรงเนี้ย
นี่ก็จะเป็นแบบให้เลือก custom หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากทำดิดูดิ น่ารักเนาะ ตอนนี้เขาก็รับบีฟกันอยู่นะคะ เดี๋ยวรอพี่ต้องฟังบีฟเสร็จแล้วก็เดี๋ยวติตีเป็นคนถ่ายให้
เขาต้องถ่ายเก็บ
อันนี้พี่ถ่ายเก็บฟุตเองแล้วเดี๋ยวเราก็ถ่ายตอนสไลด์ให้หนูถ่ายให้หรือ
บรรยากาศ ใช่ ตอนไม่ต้องตอนที่ผมเลือกอะตอนที่ผมทำ activity หนูต้องถ่ายให้
ได้
โอเคเดี๋ยวนี้ผมเก็บ
โอเคให้พี่ต้องเก็บฟุตไปก่อน เพราะว่าเขาจะได้ภาพที่เขาต้องการนะ เราแบบเป็นตากล้องแบบมือสมัครเล่น งานละเอียด คอยแบบบอกในจุดบางจุดถ้าสมมติแบบเผื่อเขาลืมนะคะ ก็ช่วยๆกัน เพราะว่าคนมันเยอะบางทีพอเรามาถึงหน้าร้านแล้ว เราอาจจะลืมว่าแบบว่าเราต้องเก็บอะไรบ้างเสร็จยัง ไปจ้ะตากล้องจ้ะ ตอนนี้ถ่ายเสร็จไปแบบประมาณ 70% แล้ว แล้วก็เดี๋ยวมีแบบพี่ต้องเขาจะไปแบบ total look ของเขาอะไรเงี้ย ก็ฝีมือการถ่ายก็คือไม่ได้ดั่งใจเขาหรอกค่ะ ต้องค่อยๆแบบว่าทำตามที่เขาบอกไปก็อาจจะได้ไม่ดั่งใจบ้าง แต่ก็ <laughs> ทำดีที่สุดแล้ว เอ้ยอันนี้น่ารัก <laughs> แว่นเนี่ยเหรอ
เออนี่ไงมันมีเขียวเหมือนกัน
อ่ะ ไหนดูดิ
ได้ เฮ้ย
นะก็ได้
ไหนดูแล้วหมวกนี้อ่ะหมวกนี้ได้ปะ
ได้นี่ไง ไม่แย่ก็มันมีทั้งน้ำเงินน้ำเขียว
เอาแยกเพราะมันมีฟ้า แล้วก็อันนี้เดี๋ยวอันนี้แล้วเดี๋ยวยืมหมวกชมพูเขาใส่
โอเค จัดไป เดี๋ยวรอพี่ต้องเข้าไปเปลี่ยนชุด แล้วก็ออกมาถ่ายเป็น total look สอง look ปีเสื้อสีขาวกับสีดำก็เดี๋ยวเก็บฟุตกันต่อ ตอนนี้หิวข้าวกันมากแล้ว แต่ว่ายังถ่ายงานไม่เสร็จนะคะ พาหนูไปกินข้าวด้วย เหลือถ่ายอีกกี่ซีน
ซีนเดียวแต่ชุดอ๋อแล้วก็ไปถ่ายเก็บฟุต
วิ่ง
วิ่งหน้าร้าน
โอเค
วิ่งริมถนน
โอเค ฟุตเหลืออีก2ฟุตนะคะไปเดี๋ยวเราไปถ่ายพี่ต้องวิ่งแล้วไปหาข้าวกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาช้อปปิ้งกันอีกทีหนึ่งมีช้อปปิ้งนะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่มี ไปค่ะ กิน
ราเมลเม็ดเกียโต้
อุ้ยเมนู
นี่ไหมมาละปะ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
บ๊วย
ไม่กินบ๊วยเหรอ
ไม่เอาไม่เอา ต้มบ๊วยหมูสับกุ้งสับ
อ่ะต้มมะระแล้วหนูก็กินนี่ข้าวไข่ข้นชีสลาวา
อ่า
แล้วก็
ก็
คอหมูเมื่อกี้อะไรของพี่อ่ะ
หมูสามชั้นน้ำปลา
โอเค จบ ทุกคนบ้านหญิงอ่ะเขาดังเรื่องแบบข้าวไข่ข้นมากคือที่เนี่ยเขาจะมีแบบหลายเมนูมากให้เราแบบเลือกกินอะไรเงี้ยมันดังมาตั้งแต่ติดเด็กๆแหละนี่เห็นไหมเขาเป็น signature ของที่ร้านแบบเมนูแบบเยอะมาก อ่ะนี่แล้วเขาก็แบบมีบอกด้วยนะว่าแบบถ้ายังไม่ถูกใจใช่ป่ะก็สั่งข้าวไข่ข้นเปล่าๆมาจากคู่กับเมนูโปรดได้อะไรอย่างนี้ลอง
ไปเลย
นี่โอ้โห โอ้ของพี่เบาไปเลย คลุกให้ซอสมันแบบว่าฉ่ำวกเข้าไปในข้าว ลอง อืม ชีส ดีดีมากดีมากมากดีมากจริง
หน้าเป็นตูดเลย
จ้องถ่ายเลย
หน้าเป็นตูดเลยเจ็บมือหรือเปล่ามาดูสิเจ็บมือ
ไม่ต้องมาถามเลยห่วงรองเท้ามากกว่านิ้วคนอื่น
มาเจ็บมือ เอ้า
ว่า ฟังเสียง อร่อย อันนั้นอะไร คนขาย คือผลงานล่าสุด วนกลับมา Nike นะมาช้อปปิ้งส่วนตัวเมื่อกี้คือถ่ายงานอันนี้คือช้อปปิ้งส่วนตัวจ้ะ
Act like you know how this goes.
ไหนดูดิเข็มขัด เปลวเป็นหัวแบบนี้เหรอแล้วนี่เป็นยางยืดเหรอ
อ๋อแบบนี้แต่เป็นยางยืดไม่เหลือ
อ๋อเออเท่ดี ฉันจะวิ่ง วนไปอยู่ในเนี้ยทั้งวันเลยยังไม่ได้ออกไปไหนเลยจ้า ได้ total look มา เรากางเกงออกกำลังกายส่วนเขามาทั้งตัว ก็ตอนนี้เลือกทำเสื้อกันนะคะนี่ต้องเลือกเป็นทุเรียนบีบอย ทุเรียนก็คือเป็น
ทุเรียนบีบอย ทุเรียนก็คือทุเรียน
ทุเรียนจังหวัดจันทร์
ทุเรียนก็คือสวนที่บ้าน
ส่วนที่บ้านบีบอยก็คือตัวเอง
บีบอยก็คือ ใช่
ก็เลยกลายเป็นอันนี้
ก็คืองง
ทุเรียนบีบอย
ใครมัน
ใครเป็นคนออกแบบวะ
ดีไซน์ว่าทุเรียนกับบีบอยวะ
<laughs> นี่เดี๋ยวพอพี่ต้องเลือกเสื้อเสร็จแล้วเขาจะมาปริ้นที่ตรงนี้เลย
Fumble a bag, now I will not fumble a bag.
Fumble a bag, now I will not fumble a bag. Act like you know how this goes.
เสร็จเรียบร้อยแล้วกับ Nike นี่ ปะเดี๋ยวขอเดินข้ามไปฝั่งสยามสแควร์นิดหน่อยแบบดูของที่ตัวเองชอบก่อนมันจะมีร้านหนึ่งที่ตีแบบชอบเสื้อผ้าเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวอาจจะกลับแล้วเดี๋ยวแวะซื้อจิวหูที่เคยถ่ายไปคลิปที่แล้วก่อนมันอันนี้เราใส่อันเก่ามาเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ร้านเดิม ไป เดี๋ยวเราเอาอันนี้นี่ แล้วก็เอาแบบเป็นเคสเสร็จแล้วสวยๆ สวยดีนะ เท่ดีช้อปปิ้งแบบรวดเร็ว ไปแบบไม่ถึง5 นาทีมาละถุงดึงเป็นคนแบบช้อปปิ้งรวดเร็วมากขอไปดูตรงนู้นอีกร้านนึงร้านที่ติจะไปเป็นร้านคนเก๋ราคาสูงหน่อยแต่ว่าเสื้อผ้าเก๋จริง อ้าว ร้านนี้แหละจะปิด เฮ้ยถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้ ตามติดชีวิตพี่ต้อง1 วันก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วก็มากันทั้งวันเลยแอบมีเดินช้อปปิ้งกันนิดหน่อยตามภาษานะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย